ท่านชมการถ่ายทอดสดจากทางบ้านทุกแพลตฟอร์มลูกทุ่งเน็ตเวิร์กนะฮะณเวลานี้นะครับเราจะมาร่วมฉลองชัยและแสดงความยินดีกับผู้ที่ได้รับรางวัลขวัญใจลูกทุ่งเน็ตเวิร์ก 2025 ประจำปี 2568 ครั้งนี้ และแน่นอนนะครับ ขอเสียงปรบมือต้อนรับขวัญใจลูกทุ่งเน็ตเวิร์ก 2025 ไรอัล กาจบัณฑิต เขาอยู่ตรงนี้แล้ว และต้องบอกนะว่าเขาคือที่รักจริงๆของแฟนเพลงทั่วฟ้าเมืองไทยนะฮะ ที่สุดที่สุดผมบอกได้เลยครับดีเจนอง
อันนี้เป็นคะแนนจากคนไทยทั้งประเทศและทั่วโลกนะฮะต้องบอกเลยว่า 22 ล้านคะแนนสุดยอดจริงๆในปีนี้ครับไรอันครับ
ครับผมและลำดับต่อจากนี้ไปนะผมต้องขอเรียนเชิญนะครับบอสอิ๋วนะฮะคุณอมรรัตน์ตั้งคณิธรรม CEO บริษัทลูกทุ่งเน็ตเวิร์ก 24 ชั่วโมงจำกัดครับขึ้นมาบนเวทีเพื่อที่จะมอบรางวัลขวัญใจลูกทุ่งเน็ตเวิร์ก 2025 ให้กับหนุ่มไรอันนั่นเองขอเสียงปรบมือครับผม และนี่คือรางวัลอันทรงเกียรติที่มอบให้กับน้องไรอัล กาจบัณฑิตขวัญใจลูกทุ่งเน็ตเวิร์ก 2025 และนี่ก็คือที่สุดแห่งการเป็นขวัญใจของคนไทยทั้งประเทศนะฮะของรางวัลของศิลปินที่ได้รับความนิยมสูงที่สุดจากการโหวตของทุกท่านทั่วประเทศไทยและนี่คือที่สุดแห่งประวัติการการฟังเพลงลูกทุ่งผ่านทางแอปพลิเคชันที่มีการสะสมแต้มนะฮะ
ครับผม
ล่าแต้มมากที่สุดยิ่งเรียกว่าเยอะจริงๆ
22ล้านแต้มจากคุณผู้ฟังทั่วโลกลูกทุ่งเน็ตเวิร์กของเราถือว่าเป็นการเขาเรียกว่ารวมตัวครั้งยิ่งใหญ่ในวันนี้ และในแอปพลิเคชันของเรา รัวรัวดีใจรัวรัว เอ๊ะดังได้เอ๊ะ
ขอเสียงดังๆให้กับไรอัล กาจบัณฑิต โอ้โห มันเป็นอะไรที่แบบว่า ตื้นตันใจจริงๆ
เดี๋ยวเราจะเซลฟี่ตรงนี้กันก่อนครับดีเจครับผม
ใช่แล้วฮะ
โอเค
ภาพความประทับใจนี้ต้องบอกว่าเป็น
ต้องเป็นที่จดจำและจารึกเอาไว้กว่า 22 ล้านคะแนน
ชื่นใจนะฮะเอาล่ะเดี๋ยวเราจะเซลฟี่ภาพประทับใจนี้พร้อมๆกันนะทุกๆคนมีส่วนร่วมหมดนะเซลฟี่หน่อย
ครับ ครับผม อ่ะ
ภาพความประทับใจนะนี่คือ อี อีกหนึ่งความชื่นใจ กับทั้งทีมดีเจคนฟังนะฮะแล้วก็รวมไปถึงความประทับใจที่แบบที่สุดจริงๆนะฮะขอเรียนเชิญนะฮะ เอาละนะอันดับหนึ่งลูกทุ่งเน็ตเวิร์กชูนิ้วเลขหนึ่งไว้ ชูนิ้วเลขหนึ่งค้างไว้ และภาพที่สองกดไลค์ฮะให้กับลูกทุ่งเน็ตเวิร์กกรุงเทพมหานคร 98.5 เมกะเฮิรตซ์ ติดตามกันได้และอีกหนึ่งภาพความประทับใจครับเกาหลีเกาใจ หัวใจเกาะอยู่ที่แก้ม1 2 3เย้ โอ้โห
ค่ะ
เหนื่อยจริงๆทั้งเหนื่อยทั้งชื่นใจเอาฮะ ทุกท่านครับ ดีเจหน่อง รู้สึกยังไงบ้างดีเจหน่องโอ้โห
ครับผม
ชื่นใจจริงขอบคุณผู้บริหารลูกทุ่งเน็ตเวิร์กแล้วก็ทีมดีเจ
ตื่นเต้น เสียด้วยครับขอบคุณครับ
ลูกทุ่งเน็ตเวิร์ก น้องไรอันบอกว่า โอ้โห ขนาดนี้เลยเหรอเนี่ยให้ดีเจหน่องสัมภาษณ์น้องไรอันหน่อย
เราฟังเสียงของแชมป์ในปีนี้หน่อยขวัญใจลูกทุ่งเน็ตเวิร์ก 2025 ครับวันนี้รู้สึกอย่างไรบ้าง
ช่วยน้องหน่อย นี่ รางวัลนี้ฮะ
ครับ
ก่อนอื่นต้องสวัสดีทุกท่านด้วยครับ สวัสดีครับ ครับผม เก็บไปกรี๊ดตอนร้องเพลงบ้าง
ก็ไม่ต้องพูดอะไรแล้วไม่ต้องพูดแล้วกรี๊ดอย่างเดียว
อย่าให้เห็นว่าหน้ามืดนะ ครับผมยาดมมีนะโอเคโอเค ต้องขอบคุณครับทางลูกทุ่งเน็ตเวิร์กด้วยนะครับ แล้วก็ทางแฟนที่ร่วมโหวตให้นะฮะรางวัลนี้ก็ ภาคภูมิใจครับ เป็นรางวัลของทุกๆคนนะครับ ที่ร่วมโหวตให้หนูนะฮะแต่เดี๋ยวเก็บไว้บ้านหนูแล้วกันนะที่เก็บบ้านใครบางคนมันก็เอาไปทานได้ นะ ครับผมขอบคุณทุกคนมากๆเลยครับเป็นกำลังใจให้กันครับหนูก็รักทุกคนเหมือนที่ทุกคนรักหนู
อันนี้ แม่ คำวงคำหวานเดี๋ยวนี้นะลีลาการพูดคุยเขาแพรวๆเขาสุดยอดจริงๆและที่สำคัญ
ครับ
ยังไม่หมดเดี๋ยวยังจะมีโชว์
โชว์แบบว่าชมกันแบบจุใจฉลองหน่อยวันนี้ต้องมีฉลอง
นอกเหนือจากฉลองแล้วนี่คือเป็นโชว์แบบถือว่าแบบน้ำย่อยเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะมีคอนเสิร์ตอีกนะ
เอาไปครับเชิญเลยครับ
คอนเสิร์ตยังไงไหนเล่าสิ
คอนเสิร์ต The ไรอันครับจัดที่ Big Hall Workpoint ฮะวันที่ 12 และ 13 กรกฎาคมนี้ครับผมบ่ายโมงเป็นต้นไปฮะตอนนี้รอบแรกหมดแล้วเหลือรอบสองอีกเล็กๆน้อยๆครับผม ก็ฝากไว้ด้วยครับถ้าใครวันนี้ที่มาแล้วยังไม่จองบัตรก็จองวันที่ 13 ได้เลยครับผม
แม่ห้ามพลาดนะครับ
เนี่ยไงผมถามอย่างนึงใครมีบัตรแล้วบ้างครับ
โอ้โห
โห เธอ
สองรอบเลยเหรอฮะ
สองรอบ
สองรอบนะข้างหลังรอนะรอนะเดี๋ยวจะไปขายต่อให้
เอ้าถือว่าวันนี้มีความสุขจริงๆนะฮะแล้วก็แฟนๆมาเยอะมากๆเลย
ครับผม
วันนี้ขอบคุณไรอันมากๆที่มามอบความสุขให้กับทุกๆท่านทุกๆคนนะช่วงเวลานี้ให้เขาได้มอบความสุขไปเต็มที่เลย
ขอบคุณเช่นกันครับ
Network on Tour ลาดกระบังนะเชิญพบกับไรอัล กาจบัณฑิต
ขอบคุณครับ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  ไปฝากใครไว้ก่อน ลูกใครเนี่ย พยายามมองหาพ่อแม่ไม่เห็น ฮะ ลูกใคร ฮะลูกหนูอะตายแล้วหนูตามแม่มาลูกพ่อจำหน้าแม่ไม่ได้ ไม่ได้เปิดไฟ ไม่ได้เปิดไฟดิใส่เสื้อแดงมาด้วยนะเหมือนรู้งาน สะใจร้องสะใจไม่ต้องร้องร้องเพลงอะนั่งคุยกันสักชั่วโมง เอาเลยไม่ได้เขาให้มาร้องเพลง มาร้องสักหน่อยสักนิดสักหน่อยจ้ะมาเลยเพลงแรกมาได้เลย ยังไม่ปล่อยกันยังไม่ปล่อย หนาวเริ่มมาเยือนเตือนใจฉันคิดถึงเธอ เราไม่ได้เจอกันมาหลายปีสบายดีไหม ไม่ได้ติดต่อ ตั้งแต่เรียนจบม.ปลายคิดถึงนะดูรูปถ่าย สมัยขาสั้นยังพอสองเคยเรียนด้วยกันเพื่อนในชั้นก็ชอบแซว ตอนที่ยืนต่อแถวอยู่ข้างกันเมื่อตอนม.2อยากจะชวนหัวใจ แต่ทำได้แค่แอบมองกลัวเราจะอกหักน้องจดจดจ้องจ้องไม่กล้าเผยใจ รอจะบอกคำนั้น จะเฝ้ารอ แต่ไม่รู้จะบอกแบบไหน เรื่องเรียนพอผ่านแต่เรื่องรักตอบเกรดไม่ได้ ติดรอวิชาหัวใจ แก้อย่างไรช่วยบอกเธอนะ ฝนเริ่มพรำพรำมาตอกย้ำให้หนาวใจ ไม่รู้ ว่าเธออยู่ไหน บอกได้ไหมจะรีบไปหา ส่งโลเคชั่นมาให้กันสักหน่อยกันดาที่ยังไม่มีใครนะ ฉันจะไปหาแค่รอ รอ รอรอจะบอกทำไม จะเฝ้ารอวันแต่ไม่รู้จะบอกแบบไหน เรื่องเรียนพอผ่านแต่เรื่องรักบอกเกรดไม่ได้ ติดรอวิชาหัวใจ แน่ยังไงช่วยบอกเถิดนา ฝนเริ่มกระหน่ำมาตอกย้ำให้หนาวใจ ไม่รู้ว่าเธออยู่ไหน บอกได้ไหมจะรีบไปหา ส่งโลเคชั่นมาให้กันสักหน่อยกันดาที่ยังไม่มีใครนะ ฉันจะไปหา แค่รอ ส่งโลเคชั่นมาให้กันสักหน่อยกันดาอย่ารอจะอยู่หรอกนะ ฉันอยากบอกว่า ฉันชอบ เธอ ขอบคุณครับขอบคุณครับผมขออนุญาตจบตานะฮะไอ้หนูลูกจะทำท่านั้น นะ เต้นตามแดนเซอร์ด้วยเดี๋ยวไปกันต่อเลยครับผม อะไรนะ โอ้ จะเป่าคาถามหา รวย จนหัวใจคนสวยให้มาหลง เสน่ห์ทั้งสาวใหญ่สาวเล็กทั้งนางเอกลิเก ทั้งแม่ค้าหาเป้ ทั้งที่กูโร มา โอ้ จะเสกคาถาลงหน้า ทองให้ฉันมีชื่อทองอยู่ทั่วทุกฟ้า อยากให้ต้องอกหัก ได้ความรักนานๆเป็นขวัญใจชาวบ้าน ทั่วถิ่นฐานเมืองไทย ภาวนา ท่องคาถาทั้งปี เพราะคนใจดีแล้วจะมีแฟนใหม่ คนบนเบื่อจน น้ำใจ ถ้าปองรักใครแล้วขออย่าให้ เบื่อเราเช็ดมือกัน โอ้ มัวเป่าคาถามหา รายแฟนผัวเมียรักใหม่ สดใส แสนเศร้า มัวหลงเชื่ออาจารย์ คิดว่าท่านช่วยเรา ผมก็เลยต้องเศร้า เลยเลิกเป่าคาถา ขอบคุณครับแม่ มาต่อแถวหน่อยนะ ใครเสร็จแล้วออกข้างๆเลยนะจ๊ะ ครับ โอ้ มัวเป่าคาถามหาราย แฟนผัวเมียรักใหม่ สดใส แสนเศร้า มัวหลงเชื่ออาจารย์คิดว่าท่านช่วยเรา ผมก็เลยต้องเศร้า เลยเลิกเป่า คาถา ขอบคุณครับจบเป็นคาถามหานิยมนะฮะ โอเคใครเสร็จแล้วกลับที่นะจะได้ไม่ต้องบังกันนะครับ ขอบคุณครับ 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 มา เพลงมาได้เลยจ้า จ้าขอบคุณครับ ต่อแถวกันนิดนึงนะ ตอนนี้เริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มแล้ว เริ่มหาแถวไม่เจอแล้ว ที่ฉันไปหลงรักเธอ ที่เธอมีใจให้ฉัน ที่เราสองคนรักกัน แต่เธอนั้นยังมีเจ้าของเธอคือรักที่ลมพัดมา ช่วงเวลาแค่เพียงสั้นๆอีกไม่นานก็ต้องเลิกกัน กับความรักที่ไม่มีวันจะได้ครอบครอง ปล่อยให้ลอยละลอยปล่อยให้ลอยลอยละลอยให้ความรักพัดพาฉันไป ตัวฉันเป็นลอยกระดาษขึ้นมาสูงก็เลยลำบาก เริ่มจะหนาวหัวใจ ปล่อยให้ลอยละลอยปล่อยให้ลอยลอยละลอยโลกก็น้อยจึงลอยลงไป ตอนนี้ดูมันมีความสุขแต่ก็รู้สักวันต้องเจ็บ ไม่ยับยั้งชั่งใจ ก็มันรักไปแล้วจะให้ทำเช่นไรไม่มีทางที่ย้อนให้ฉันกลับไปเริ่มใหม่ ถึงวันที่เจ็บ ฉันคงทนไม่ได้ผิดจริงๆก็รู้แต่ไม่ยอมฟังใจ ก็มันรักไปแล้ว ต้องทำเช่นไรปล่อยไปตามหัวใจในทางที่รู้ไม่มีจุดหมายอยู่กับรักที่เป็นแค่ความฝันรอแค่วันแตกสลายสายลม ฉันก็ตกลงมาตาย ขอบคุณครับให้มาลัยนะทุกคนกลับที่ด้วยนะฮะขอบคุณครับนะขอบคุณครับจ้าขอบคุณครับขอบคุณครับ จ้าขอบคุณครับครับขอบคุณครับ ทีมแสดง ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ปล่อยให้ลอยละลอยปล่อยให้ลอยลอยละลอยให้ความรักพัดพาฉันไป ตัวฉันเป็นลอยกระดาษขึ้นมาสูงก็เลยลำบาก เริ่มจะหนาวหัวใจ ปล่อยให้ลอยละลอยปล่อยให้ลอยลอยละลอยโลกก็น้อยจึงลอยลงไป ตอนนี้ดูมีความสุขแต่ก็รู้สักวันต้องเจ็บ ไม่ยับยั้งชั่งใจ ก็มันรักไปแล้วจะให้ทำเช่นไรไม่มีทางที่ย้อนให้ฉันกลับไปเริ่มใหม่ ถึงวันที่ ฉันคงทนไม่ได้ ผิดจริงๆก็รู้แต่ไม่ยอมฟังใจ ก็มันรักไปแล้วจะให้ทำเช่นไรปล่อยไปตามหัวใจในทางที่รู้ไม่มีจุดหมายอยู่กับรักที่เป็นแต่ความฝันรอคอยวันแตกสลายสายลม ฉันก็ตกลงมาตาย ขอบคุณครับ ลอยลอยสู่ท้องฟ้า เราคอยวันแรกสลายและสายลมลอยสุดท้ายก็ตกลงมาตาย
ขอบคุณครับนะฮะเพลงว่าวจบไปนะฮะ ขอบคุณครับนะฮะขอบคุณครับ ไม่ต้องเป็นห่วงเลยแฟนคลับไรอัล กาจบัณฑิตเนี่ยไม่มีตีกันแน่นอนนะ ไม่ใช่ว่าเป็นคนใจเย็นเลยนะไม่มีแรง ขอบคุณครับ จ้าจ้าขอรับมาลายไปก่อน แม่เขาบอกแต่ละคนขาดเหรอไม่สิ แค่มีการก๊อบแก๊ปบ้างบางครั้งบางคราขอบคุณครับขอบคุณครับ อะไรอะท็อฟฟี่โอ้โห ใช้คำว่าท็อฟฟี่ ไปฝากแม่หมอดีกว่า อะไรอะ อะไรอะมารดา จ้าขอบคุณครับ อะไรนะป้าว่าอะไร อ๋อใจเย็นใจเย็นนะเมื่อก่อนตอนสาวๆนี่แรงกว่านี้ อย่าให้เล่าเลย เดี๋ยวจะมองหน้ากันไม่ติดแม่ลูก ขอบคุณครับ จ้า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 ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับผมครับรัวแล้วรัวแล้วด่ารัวแล้ว ขอบคุณครับ ขอบคุณครับครับ ขอบคุณครับครับ ขอบคุณอะไรนะฮะ ขอบคุณครับโอ้โห ขอบคุณครับคุณแม่แดนสวีเดนด้วยนะฮะที่จะพาไปบ้างก็ไม่รู้ ขอบคุณครับขอบคุณครับใกล้แล้วใกล้หมดคิวแล้ว เดี๋ยวไปเจอกันต่อนะ อีกแป๊บหนึ่งครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ จ้า ขอบคุณครับผมครับนะฮะ ครับขอบคุณมากครับ เดี๋ยวจับก้นนะจับก้นตดใส่เลยนะ ช่วงนี้ที่กินถั่วมาอยู่ ขอบคุณครับขอบคุณ ขอบคุณครับขอบคุณมงกุฎด้วย ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณมากครับแม่อีกประมาณสัก กี่คิวอุ้ยหล่นมาแล้ว เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนเก็บต่อไว้ก่อน เดี๋ยวทุกคนรอแป๊บนึงเดี๋ยวร้องให้ฟังสักหนึ่งบทเพลงรอแป๊บนึง เพราะว่า อะไรสิ่งอื่นใดก็สู้เงินไม่ได้ต้องรับเงินไว้ก่อน เฮ้ยไม่ใช่ต้องรับน้ำใจเขาไว้ก่อน ใช้คำผิดประเภทขอบคุณครับโทษทีครับ หนูตกภาษาไทยไหมครับ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร นั่นน่ะขอบคุณครับ ไม่ค่อยได้มา เขาบอกให้เยอะหน่อยเหรอ เยอะๆหน่อยเขาบอกนั่นน่ะแหวนเพชรแหวนเพชรวงเนี่ย พูดไปเดี๋ยวก็ได้นะใช่ใช่น้ำหยดลงหินทุกวันหินดังกร่อน นับภาษาอะไรกับใจคน ขอบคุณครับ เอาละเอาละต้องได้ละ ต้องได้ละ อ๋อแม่พอหนูได้ไปแม่ก็เลยไปขายก่อนเลยดี มีทางหนีที่ไล่ ขอบคุณครับ ต้องไหนเลยนะโอเคสีฟ้า ขอบคุณครับ ต้องฝันก่อนใช่ไหมคือเมื่อคืนก็ฝันอยู่แต่ลืมๆไปแล้ว ขอบคุณครับนิ้วไหนว่าง ว่างว่างมีหลายข้อ ขอบคุณครับขอบคุณครับ นี่แหละเดี๋ยวเอาเงินมาได้ไปต่อนิ้วเพิ่ม ขอบคุณครับแม่ขอบคุณครับขอบคุณครับ ของร่วมว่าไม่ใช่นะขอบคุณครับขอบคุณแม่ครับขอบคุณขอบคุณหมอขอบคุณครับ บาง แม่หมอขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ มา มาช่วยเราแป๊บนึงนะ แม่หน่อยแม่หน่อย นั่นสิ หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วขอบคุณครับ ขอบคุณครับ จับมือกันขอบคุณครับ เอาอยากกอดมาเอากอดให้เต็มที่ โอ้ยอย่าจับตูด ขอบคุณครับขอบคุณครับ แต่ไม่ติดนะ ขอบคุณครับขอบคุณครับ อีกท่านหนึ่งนะโอเค เพลงมาได้แล้วจ้า อะไรนะ ท่านบทเพลงแล้วกันนะฮะผีเสื้อใจร้ายกับดอกไม้ใจอ่อน
ที่เรารักกัน หรือเพียงแค่ฉันรักเธอ เมื่อเหงาก็เจอ มาพร่ำมาเพ้อแล้วเธอก็หา บินมาไต่มาตอ เด็ดดอกแล้วลาลับไป ผีเสื้อทำจากดอกไม้ เหมือนที่เธอ ทำกับฉัน ก็คิดทุกวัน เราอยู่พบกันดีไหม บอกกับหัวใจ ว่าอยู่กันไปก็ทรมานอยากหายไปจากตรงนี้ ก็ถูกความคิดถึงทัดทานจากฉัน ได้ไม่นาน ก็หวั่นไหว ที่เสือใจร้ายดอกไม้ก็ช่างใจอ่อน จึงไม่อาจทอ คิดความเหงา จากหัวใจ อยู่ให้เขามาตองยอมให้เขาทิ้งไป ใช่สิที่เสื้อบินได้ แต่ดอกไม้ ได้แค่รอ เมื่อไรเธอบอกหรือฉันต้องรอให้ชิน ให้เธอโผบินดมกลิ่นเกสรให้คุ้นให้พอ รักแท้ไม่เป็นใช่ไหม จึงไม่เข้าใจคนรอ น้ำตาฉันเอ่อคลอจึงไม่ขอให้เธอเห็น ใจ ขอบคุณมาก แล้วเขาไม่ดันหลังนะเขาดันที่ก้นเรา
ที่เสือใจร้ายดอกไม้ก็ช่างใจ อ่อน จึงไม่อาจทอ คิดความเหงาจากหัวใจ อยู่ให้เขามาตองยอมให้เขาทิ้งไป ใช่สิที่เสื้อบินได้ แต่
ดอกไม้ได้แค่รอ เมื่อไรถึงรอ ที่ฉันต้องรอ ให้ชิน ให้เธอดูดินดมกลิ่นเกสรที่คุ้มมันพอ รักแท้ไม่เป็นใช่ไหม จึงไม่เข้าใจคนรอ น้ำตา จะเกิดคลอ จึงไม่ขอ ให้เธอเห็นใจ
ไรอัลกาจบัณฑิ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ตว้าว สวมมงสวมมง นี่ โอ้โหดูข้างหลัง